สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดบน Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดวิว เข้าชมเพิ่มนะคะ ให้บริการนี้เป็นตัวช่วยกันไปได้เลยก่อนอื่นเลยค่ะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า kmmth หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างไปได้เลยนะคะ เขาก็ตัวเว็บไซต์ kmmth จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดกันไปด้านในได้เลย มาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmmth แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย เป็น ครบทุกโซเชียลมีเดียและบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อีเมลตัวนี้สามารถคิดขึ้นมาได้นะคะ รหัสผ่านตัวนี้นะคะ และยืนยันรหัสผ่านกันไปด้วย อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลย เชื่อมต่อกับ Google ได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียด กันได้เลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้เลือกเป็นคนดูไลฟ์สดสตรีมสด Facebook นะคะ มีทั้ง S1 2 3 และ 4 เลยนะคะ สามารถเลือกกันไปได้เลย ขอเลือกเป็น S1 ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดค่ะ ในบริการตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็น 15 นาทีด้านบนสุดตัวนี้นะคะ จะเป็น 161 คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์ตัวรับประกันความเร็วนะคะ ที่อยู่กันตรงนี้เลย ลิงก์ตัวนี้คัดลอกเข้ามาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่การจะใช้บริการ ขอเลือกเป็นโพสต์ นี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสต์ใหม่นะคะ โพสต์นี้ไม่ได้ไลฟ์แล้ว ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ ขอโทษทีนะคะ ก็เลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ยอดเดิมอยู่ที่ 7 ค่ะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ ใส่ไปสัก 20 นะคะ ในราคา 2 บาทกดส่งกันไปได้เลยค่ะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินที่สะดวกกันไปได้เลย ก็จะมีสแกน QR Code นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ยอดเงินนะคะ ตัวสแกนก็จะขึ้นมานะคะ กดเติมกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ยอดเงินจะเข้าอัตโนมัติเลยนะคะ ในตัวโอนเงินแนบสลิปตรงนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนะคะนำสลิปมาวางตรงนี้ ยอดเงินเข้าเช่นกันนะคะ ตัวอั่งเปา wallet ตัวนี้ค่ะ สร้างซองอั่งเปาแล้วนำลิงก์มาวางตรงนี้ได้เลย ตัวชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวคิว โทษทีนะคะ ตัวคริปโตตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับการโอนเงินต่างประเทศนะคะ เลือกสรรใช้บริการการเติมเงินกันไปได้เลยค่ะ ไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมด ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลยค่ะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นนะคะนำเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย สถานะตอนนี้นะคะก็ยอดเสร็จสิ้นแล้วนะคะ รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ไปดูที่บริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆ บริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ กดไปที่รูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างการสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm.th สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้า ตัวช่วยเหลือกันนะคะ หน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้านะคะ ยอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ สามารถนำเลขออเดอร์จากนั้น สามารถนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวในนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ เลขออเดอร์นำมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้พบปัญหาใดก็ คลิกกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะช่องทางการคืนเงินตรงนี้ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ยอดเงินที่ได้รับการคืนมานะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลย ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดกันไปทั้งของ Google Play และ App Store เลย สามารถกันดาวน์โหลดกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดสตรีมไลฟ์สดก็ขึ้นกันมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm.th กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากให้บริการช่วยเปิดการมอง อยากให้แพลตฟอร์มช่วยเปิดการมองเห็นนะคะ ให้ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกันได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ